ข้อความจากสภาอาร์คทูเรียน วิธีเลือกไทม์ไลน์ อนาคตที่คุณต้องการ สารจากมิติที่เก้า สภาอาร์คทูเรียน แปลโดยแดเนียล สแครนตัน ทักทาย พวกเราคือสภาอาร์คทูเรียน เรายินดีที่จะเชื่อมต่อกับทุกท่าน เราสามารถเห็นไทม์ไลน์ต่างๆมากมายพร้อมกันได้ เนื่องจากเราอยู่ในมิติที่เก้า และเราสามารถเห็นไทม์ไลน์ต่างๆต่อหน้าคุณแต่ละคนที่ได้รับข้อความเหล่านี้ เราทราบดีว่าไทม์ไลน์ใหม่ถูกสร้างขึ้นเมื่อคุณใช้จินตนาการ เมื่อคุณก้าวข้ามความเชื่อของคนรอบข้าง และคนที่มาก่อนคุณ เรารู้ว่าคุณมีความคิดสร้างสรรค์มากจริงๆ และสามารถไปให้ถึงดวงดาวได้อย่างแท้จริง พวกคุณหลายคนสงสัยว่า เมื่อใดที่เรือยานอวกาศจะลงจอดทั่วทั้งโลก และคุณสงสัยว่าด้วยความคิดที่ว่ามันกำลังจะเกิดขึ้นในตอนนี้ คุณคิดว่าการตัดสินใจเหล่านี้เกิดขึ้นภายนอกตัวคุณ โดยสิ่งมีชีวิตอื่น หรือกลุ่มสิ่งมีชีวิตอื่น แต่คุณต้องตัดสินใจเมื่อสิ่งนั้นเกิดขึ้น คุณต้องตัดสินใจว่าเมื่อใดที่มนุษยชาติจะสามารถเข้าถึงพลังงานได้ฟรี คุณจะต้องตัดสินใจเมื่อคุณได้รับทุกสิ่งที่มาถึงคุณ ของขวัญทั้งหมดของคุณ ทุกสิ่งที่คุณเคยต้องการ จะแสดงออกมา ไม่เป็นไร รอคุณมารับ คุณเป็นคนตัดสินใจ คุณเป็นคนมุ่งเน้น คุณเป็นคนที่สั่นสะเทือน คุณเป็นคนคิด รู้สึก ทำ พูด และเมื่อคุณยังคงสอดคล้องกับสิ่งที่คุณต้องการ และปล่อยวางสิ่งที่คุณไม่ต้องการ คุณก็จะกำหนดช่วงเวลาความรู้สึกที่ดีที่สุดสำหรับคุณ หากคุณสอดคล้องกับรุ่นของมวลมนุษย์ที่พร้อมเต็มที่และเปิดกว้าง ติดต่อในปีหน้า และคุณจะได้รับประสบการณ์นั้น แต่ถ้าคุณมองไปรอบๆ แล้วพูดว่า มนุษย์คนอื่นๆเหล่านี้ยังไม่พร้อม คุณก็จะติดอยู่ในไทม์ไลน์นั้น มันขึ้นอยู่กับคุณ คิดถึงเพื่อนมนุษย์และตัวคุณเองให้ดีขึ้น แทนที่จะสนใจข้อบกพร่อง และข้อบกพร่องของคุณ ให้สนใจว่าคุณมาไกลแค่ไหน มีศักยภาพมากแค่ไหนในตัวคุณแต่ละคน และโฟกัสที่ความรักที่คุณเป็น และความรักที่มีอยู่ในตัวมนุษย์ทุกคน และในขณะที่คุณอยู่ที่นั่น ให้จดจ่อกับความจริงที่ว่า สิ่งมีชีวิตทั้งหมดทั่วทั้งกาแล็กซี่คือความรัก พวกเขาเป็นแหล่งพลังงาน และแน่นอนว่า หลายคนได้ทำในสิ่งนี้ที่น้อยกว่าที่คุณคาดหวังจากแหล่งที่มาของพลังงาน แต่นั่นหมายความว่าคุณจะได้รับประสบการณ์ในการให้อภัยพวกเขา คุณจะได้เห็นสิ่งที่ดีที่สุดในทุกสิ่ง นั่นคือทางเลือกของคุณ นั่นเป็นทางเลือกที่จะทำให้คุณรู้สึกดีที่สุดเมื่อคุณทำมัน ไม่มีทางเลือกอื่นจริงๆ เพราะคุณต้องเลือกเพื่อที่จะได้เป็นอย่างที่คุณเป็นจริงๆ และการเป็นอย่างที่คุณเป็น คือที่ที่ถนนทุกสายนำไปสู่ คุณกำลังกลับบ้าน ไปที่แหล่งที่มา หรือพระผู้สร้าง คุณอยู่ที่นั่น เพื่อจดจำว่าคุณเป็นใคร ดังนั้น อย่าลืมว่า อย่าตกหลุมพราง ของการมองว่าตัวเองตัวเล็ก ไม่สำคัญ และถูกกำหนดให้มีประสบการณ์บางอย่าง โลกคือสิ่งที่คุณสร้างขึ้น ชีวิตของคุณดีขึ้นได้ แม้ในมาตรฐานสูงสุด หากคุณยอมให้เป็นเช่นนั้น และคุณกำลังกลายเป็นตัวตนที่สูงขึ้น ตัวตนในมิติที่ห้าของคุณ ไม่ว่าคนอื่นจะทำอะไร หรือไม่ว่าบางครั้งมันจะปรากฏออกมาอย่างไร เลือกไทม์ไลน์ที่ดีที่สุดสำหรับตัวคุณเองตอนนี้ โดยตระหนักว่าคุณกำลังเลือก และไทม์ไลน์ที่จะรู้สึกดีที่สุดสำหรับคุณนั้นมีอยู่จริง พวกเราคือสภาอาร์คทูเรียน และเรามีความสุขที่ได้ติดต่อกับคุณ แปลโดย Boos Day อ่านโดย Wan freedom life ขอบคุณค่ะ